เป็นแบบโดดข้ามหัวผมทีผมตายหาเลยอะ
มาครับผมมา เล่น xshot กันดีกว่าครับทุกคนคืนนี้นะครับ เราจะมาเล่นมีดเหมือนเดิมนะครับผม
ไม่โหดจังอะ
มาก็เป็นห้องโนนะครับโกดังโนเหมือนเดิมเลยนะครับ ไปครับ ตอนคืนแล้วรู้สึก แบบดีดนะครับ แบบ ถึงเวลานอนไม่นอนไงนะครับมาเล่น
กินไม่ได้อะ
xshot นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเกมในสายเลือดนะครับใจรักนะครับเกมนี้
กูไม่ชื่อชมเหรอ
โจ๊ะอะไรอะไรมาไหม
เฮ้ยว่าเหมือนมึงเก่งจังวะเนี่ย
มาไหม แล้วใครเขาด่าเฮียอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ
กู เดี๋ยวเอ้ยเสือ
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
เสือใจเย็นลูกเสือใจเย็น
เอาไหมล่ะเอ้ยเฮียวิ่งเลย
ลูกเสือ
ไลแอนเอาแหลกเหมือนเดิม
พี่มันของที่พระนครเหนือลูก
เอ้ยเจ้า
เอานี่ไง
เอ้ยไม่โดนได้ไงอะ
โดนลบไป
นี่ไงโอ้ โหโดนจนได้หันหลังมาไหมฟึ๊บแหมเฮียรู้นะรู้นะรู้นะ
มีดกูไม่มีเนี่ย
เอาดิ W ไปเลย
มีดไม่ที่ฟัน
เดี๋ยวนะใครมันพูดกันวะผมเริ่มรำคาญแล้ววะ
ไม่ติดอ่างเพื่อ
ไม่รู้อ่ะ มาดิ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 
ใครวะน่ะ นี่เอาคืนขอคืนหน่อย
เฮียนี่อีกแล้ว
เขาเล่นมีดอะไรวะน่ะไอ้ มะขามเด้งอะดูเขาเล่น อาจจะเอากับกูไหมเนี่ย นี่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 เฮ้ยเจ้าเจ้า เฮ้ยเกือบตายแล้วกูอุ้ยอุ้ย
ใช่
อะไรอะ
เล่นกับผมมามีดโอ้โหดูดิ
ฟันแล้วไม่ตายเฮ้ย
กะโหลกกะลาเลยอ่ะใจผมอ่ะ
เลือดเยอะเกินไปเปล่า เอาดิเอาดิเอาเปล่า
และใช่แนวมีดหัว
ผมชอบเล่นมีดตอนกลางคืนนะ
คุยเลยมาเล่นอ่ะ
แบบ ยังไงอะ
เจ๊หยอกนะ
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะอ่ะวิ่งวนอ่ะวิ่งวนไม่เอาก็ไม่เอา ไปเอาคนอื่นก็ได้อ่ะเถอะ
นาย มีดที่มันแบบ
มาดูข้างหลังนี้ดิข้างหลังนี้ ไม่มีใครเลยโจ้โอ้ยไอ้เหี้ยโดนดัก มันรู้ได้ไงวะ
มีดที่เป็นสีป่ะ
สงสัยได้ยินเสียงผม
สีป่ะผมว่ามีดแบบวัตถุ
อุ้ยตาย
เล่นด้วยอ่ะเข้าใจป่ะ
หัวทิ่มเลย
กูเป็นเหี้ยติดอ่างนะฮะ
อ่ะเข้าใจว่ามันโอ้โห
พูดอะไรกันวะ แต่ผมขอปิดเสียงคนพูดกันก่อน
ชี
นี่ไง เจอใครผมแบบผมเอาหมดอะ มา อันนี้เล่นขวานวิ่งยาว มาดิมึงมาเหอะ มา แม่งดักกู ไอ้แค่นี้มันแอคนะเว้ย อยากวิ่งไวๆต้องหมดเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าหมดเป็นล้านอะ ขวานนี้มันแรงด้วยเหรอวะเนี่ยผมไม่รู้เลย นี่ไงตาย อีกแล้วนี้สเต็ปวิ่งวนมันต้องหันหลังกลับมา โจ้ ชิว ชิวจัดเลย เหลือ7 นาทีนะครับ อีก7 นาที ไปเลยครับชิวๆครับ ดูเหมือนว่าห้องนี้เขาจะ คล้ายๆกับห้องกึ่งโนคิวอะไรอย่างงี้นะครับโอเค ไปดีกว่านะครับในเมื่อไม่ฟันก็จะไม่ฟันนะครับ เราแบบยืนมองหน้าเขานะครับ นี่ยืนมองหน้าเลย ยืนมองหน้าเลย ทีละคนเลยเผื่อเขาอยากเอาไอ้เหี้ย ตายเลยกู ไปไหนวะ มาลาย เฮ้ย ช้อนไอ้เหี้ย ตายเลย เฮ้ยเจ้า ถอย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 ก่อน เอาใครดี เอาไม่ถูก เลือกไม่ถูก เยอะ เยอะจัด หลายตัวเลือก นี่มึงเล่นมีดอะไร ข้างหลังก็ได้ มา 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 หน่อยไหม เอาไหม โอ้ดูคนนี้เราไม่น่าจะเล่นนี่ต้องคนนี้นะครับ เล่นแน่นอน แน่ เอ้ย นี่ นี่ไง ตัวฟรี ตัวฟรี เฮ้ย เกือบโดนกู ตายเลย หัวทิ่ม ขวานนี้น่าจะแรงเนี่ย ไอ้ขวานเงินตัวเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ะ เฮ้ย ห้วย จนได้ อร่อยก็ไม่โดนกูเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ได้ไง ได้ไง ได้ไงอ่ะ ผมอยากเล่นตรงนี้มากเลยเนี่ย ไม่ไง หัวแตกไป เอาไหม เอาไหม ถ้าโดนมีดเริ่มต้นฟันตายหานี่ก็โคตรกากเลยแม่งกูเนี่ย ขอหน่อยแล้วกันคนเนี้ย ขอคืน ยังไงแตกไปดิมึง เรียบร้อย สวยพี่สวย <laughs> เฮ้ย โดน โดน เฮ้ย โอ้โห มีดนี้โคตรโคตรเร็วอ่ะ เวลาวิ่งอ่ะ ไอ้มีดโซนิกเบดเนี่ย ผมไม่ทันหลอมถาวรด้วยนะครับ เฮ้ย ตัวฟรี ไม่ตายด้วย เลือดเยอะไปไหนวะเนี่ย เอ้ย ได้ไง ไม่โดนเหรอ เอาไหม อุ้ย ไม่ตาย โอ้โห ผมว่า เล่นมีดทองเหมือนเดิมจะดีกว่านะครับ น่าจะแบบว่ามีเนียนใส่เลือดด้วย เอ้ย รอ ได้ไหมเนี่ยคนเนี้ย ไม่ตายเฮีย กูตายแทน แต่ละคนใส่เลือดโคตรเยอะ <coughs> จบนี้ต้องไปแบบว่าสร้างโนคิวแล้วนะครับ เออ หัวทิ่ม เอาไหม เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มา ขอแก้มือ เราเทเลือดมันเยอะเหรอ ไม่ตายเฮีย เอ้าทำไมได้แอสซิดอ่ะ ได้แอสซิดเฉยเลย หัวแตกไป ตรงนี้เยอะ คนเยอะ คนเยอะดี เฮ้ย ไม่โดน ฉลับข้างก็ไม่ตาย อะไรวะ นี่ ตายชัวร์อย่างงี้ นะ ไป เอื้อ ตาย โอ้โห มีนี้ ฟันโคตรเร็วอะ ถ้าเรากดคลิกซ้ายค้างอะ ผมบอกเลย มีตัวเนี้ย ตรงนี้ถ้าเกิดฟันได้ก็นัวจัดอะ นี่ แตกไป เฮ้ย ไม่ตาย เนี่ย ตายของจริง ตาย เฮ้ย นี่ไง อะไร ไม่เข็ดเหรอ ไม่เข็ดเหรอ เอ้ย โดนเลยกู เหลืออีก4 นาทีครับ อ้าว ตายเลย จอเอ้ย ไม่โดนได้ไง เรียบร้อยเฮีย มามึงเนี่ย ไม่ตายเฮีย เฮ้ย โดนมึง โดน อุ้ย มาดิ มาดี มีดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย หัวแตก เอ้า กูเนี่ยตาย เฮ้ย ตายเลย บนหัว บนหัว เฮ้ย เฮ้ย ชิปหายติดมุม นี่ก็เอาคืนได้ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ ตาย <laughs> ชิววะ ชิวจัดเลยครับทุกคน ไม่เอาอะ ไม่เล่นด้วยแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่จะหลอยกู มันจะหลอยผมเว้ย เออ ตาย จะรู้ไหมเนี่ยว่าผมอยู่ด้านหลัง นี่ไง ตอนกลางคืนเหมือนแบบ เหมือนพักผ่อนกันนะ ไม่เล่นกันนะ ตายเลย โดน โดน โดนกู โดน เอ้ย ได้ไงวะ เอ้ย ทำให้โดนเฉย ขอคืน ขอคืน เฮ้ย เย้ย เฮ้ย เป็นไรวะ เออ แม่งได้ทีกู ฟึบ แหม ต้องหันหลังมาผมรู้ เฮ้ย ตาย หัวทิ่มเลยกู นี่ไง เฮ้ย โดนผมได้ไงวะ เฮียถึงได้ไงอ่ะ มันต้องมีคนอยู่ตรงนี้แน่ นี่ไงผมว่าแล้ว มันลาย เกือบไหมล่ะ เกือบไหมล่ะ นี่ไง เฮ้ย เอาไหมล่ะ ว่ามา โอ้ย หัวแตกเลย เอ้ยเอ้ย เกือบเกือบ ใครวะน่ะ เออโดนเลย
เออได้ละ
หลังๆนี่คือแบบตายอย่างเดียวเลย ตายแบบโง่ๆด้วย
มามาดิวันนี้มามา มานายนายนายมา โอ้
ตายไป
คุย
วงแตกไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย ได้ไง นี่ไงตายไปมึง ไม่ได้ขอล้างแค้น อุ๊ย เออ
มาดิมาดิมาดิ
โดนชิปทีไรแบบ
พร้อมแล้ว
ไม่เมื่อกี้
กระตุกทุกที
กระจอก
เออดิมาดิผมพร้อมแล้วเนี่ยมานายนายนายมานาย นาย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 
เดี๋ยวนะทำไมเหมือนผม
โอ้
ปิดเสียงล็อบบี้แล้วมันยังได้ยินอยู่วะ มันบั๊กเหรอ แต่เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ โอเค ก็คงจะไม่มีเล่นต่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ